สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมไฟท์การชกของเพชรทนง เพชรเฟอร์กัสครับหรือที่แฟนๆมวยรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อของเพชรทนงบัญชาเมฆครับไฟท์นี้ครับเดินทางบุกไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นเจอกับนักคิก boxing ญี่ปุ่นเจ้าบ้าน ไฟท์นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเพชรทนงเลยครับที่เดินทางไปชกอย่างต่างประเทศ และหลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมาครับเพชรทนงกลายเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลก มาติดตามรับชมกันครับไฟต์แรกก่อนไประดับโลกของเพชรทนงเป็นอย่างไร ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับและมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9ครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก Kick vs มวยไทย Target First จัดขึ้นวันที่ 3 สิงหาคมปี 2008 ครับ ตรงกับปีพ.ศ. 2551 ครับที่ประเทศญี่ปุ่น นักมวยไทยของเราครับเพชรทนง เพชรเฟอร์กัสครับหรือเพชรทนงศิษย์อครับ เจอกับนักชกญี่ปุ่นเจ้าบ้านครับโจยูซิโนมิยะ กติกามวยไทยพิกัด 63 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกนะครับ เพชรทนงนี่ไฟนั้นยังอยู่ศิษย์อนะครับก็ยังอยู่ในสังกัดของคุณวันใหม่ศิษย์อครับเป็นเพชรทนง ศิษย์อ อายุ 23 ปีสูง 174 เซนติเมตรครับอยู่มุมน้ำเงินโจอายุ 30 สูง 172 เซนติเมตรครับ นักมวยญี่ปุ่นโจนี่อายุมากกว่าเพชรทนงถึง 7 ปีเลยทีเดียว ส่วนสูงนี่เพชรทนงได้เปรียบเซนติเมตรครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับสวนคืนด้วยซ้ายครับ เพชรทนง มาชกที่ต่างประเทศครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ก่อนจะมาชกใน รายการนี้ครับเจ้าตัวก็หายเป็นปีเลยนะครับ กลับมาอีกทีนี้ไว้ผมทรงสรุ่นเนี่ยวัยสรุ่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่านักมวยไทยนี่ปกตินี่จะตัดผมเกรียนครับแต่ไฟนี้เพชรทนงนี่แก ไว้ผมยาวเลย ถึงตัวหลบครับ นักมวยญี่ปุ่นก็สไตล์การชกสเต็ปการออกอาวุธนี่เป็นพวกคิก boxing เลยนะครับ สังเกตได้ครับจะเน้น footwork ครับเป็นหลักครับ เข้าไวออกไวครับเดี๋ยวฉีกออกซ้ายทีขวาทีครับมีหมัดสวนกันครับทางด้านของโจนักมวยญี่ปุ่น นะที่นักมวยไทยเราจะเน้นวิธีการสืบครับขยับเข้าไปออกอาวุธซะมากกว่าครับ ซึ่งก็การขยับหรือการสืบนะครับก็จะออกอาวุธได้หนักแรงกว่าครับยืนมวยมีพื้นมีหลักมากกว่า พยายามจะหาจังหวะเข้าทำครับสำหรับโจ ขยับจอขวาครับ กลายเป็นเตะขาแทน นี่ครับจังหวะนี้ครับเตะขวาสูงครับ ติดกาดไปหน่อยครับ ไปเดินเข้าหาครับโอ้ยเตะซ้ายล่างครับแม่เตะทำไม่นิดครับโดนกระจับครับแม่ คือต้องบอกกันครับว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยครับเตะกระจับนี้ไม่ฟาวนะครับแต่ถ้า เป็นต่างประเทศนี่ก็แหมอะไรโดนกระจับนี่มันฟาวหมดนะครับ คือจะฟาวในกรณีที่แทงเข่าเข้ากระจับนะครับอุ้ยขวาสูงอีกแล้วครับ เตะขวาสูงแล้วครับ ถ้าเป็นการแทงเข่าเข้าจับนี่ฟาวครับกติกามวยไทยระบุไว้ชัดเจนครับ จังหวะนี้ครับแม่เวียนบิดล้มครับหนึ่งทีครับ เหลี่ยมมวยไทยเลยครับโจนี่หัวทิ่มเลยครับ ขยับจะหาจังหวะเข้าทำนะครับสำหรับโจ ฉีกออกซ้ายทีขวาทีครับ เพชรทนงอาศัยลูกนิ่งครับประสานแข้งกันไป ขวาอีกทีครับหุกขวาอีกที พยายามจะต่อยหมัด เพชรทนงดึงหลบหมดครับ footwork ครับหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับทางด้านของโจครับ จะออกครับแหมมันสุดเหยียดแกก็ไม่ออกนะครับเน้นเรียกว่าความแม่นยำนะครับ นะฮะเอาเข้าเป้าเป็นหลักนะครับ ออกอาวุธนี่ต้อง ไม่เปลืองแรงนะครับจังหวะนี้หมดยกพอดีครับแม่ทางด้านของเพชรทนงนี่ ยกมือไหว้ทางด้านของโจนะครับอายุอ่อนกว่ากัน7 ปีนะครับแม่มีมารยาทมากครับเพชรทนง ยกที่2ครับ นี่ครับขวาไปหนึ่งทีครับ จังๆในเนื้อ โจนี่พยายามจะสลับขาครับมีหลอกล่อเลยครับ เอาอีกแล้วครับสลับขาโอ้ยโดนขวาครับสลับขาใช่ไหม ขยับจะสลับขาปุ๊บนี่เพชรทนงแกได้จังหวะกันนี่ครับหวดขวาเลยครับ เข้าไป3 ดอกครับอ้าวเข้าไป4 ดอกแล้วครับ แม่เตะ4 ดอกเข้าทั้ง4 ดอกเลยครับ คอยเดินเข้าหาครับเพชรทนงขยับจะออกไม่แน่นอนไม่ออกครับ ทำไมโดนไม่ออกครับนี่ครับจังหวะนี้ครับสวนคืนด้วยแข้งขวาครับโดนบริเวณหน้าอกเลยครับแม่เต็มเต็มจับในครับ บิดเลยครับเข็นล้มไปครับ เหลี่ยมเข่านี่ยังเหนือกว่าชัดเจนครับสำหรับเพชรทนง ชกกันใหม่ครับ ทนงนี่ค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับเหมือนลักษณะจะบีบเกมครับ พยายามจะกดดันไปเรื่อยๆ นี่ครับมีซ้ายเหมือนกันครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแกนี่สองแข้งสองกาดเลยครับเพชรทนง ไปหน้าขวางหน้าครับทำไงต่อกรรมการแยก ค่อยๆเดินเข้าหาเพชรทนงครับนี่ครับซ้ายเต็มกลางหลังเลย ดึงหลบครับมวยญี่ปุ่นเตะมาก็ดึงหลบ ดึงหลบเหมือนกันครับ ทางด้านของโจครับ เดินเข้าหาบ้างครับโจครับ อาจจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เดินครับนี่ครับเดินเข้ามาโดนขวาอีกแล้วครับพอเตะเสร็จปุ๊บแกตั้งเป็นกำแพงหน้าครับขวาอีกทีครับ แม่ความแม่นยำของอาวุธนี่ยังไงก็ นักมวยไทยเหนือกว่าครับ โจเองก็พยายามจะเดินทำเกมนะครับแม่นี่ครับเตะหลุดครับโดนซ้ายสวนโอ้โหเต็มตีนเตี่ยครับ เตะหลุดไม่ได้เลยครับ โดนขวาอีกแล้ว ถีบนี่ครับขวาสวนไปอีกทีครับเทิร์นไปด้วยขวา การแยกครับ เนี่ยลักษณะเหมือน กระแตกมาครับเหมือนพยายามจะจับบริเวณ แม่กรรมการ เบรกเกมแล้วครับแม่น่าจะแตกจริงๆครับแม่ลากมาให้ทางด้านของแพทย์สนามดูแผลแล้วครับ ต้องบอกครับต่างประเทศนี่แตกแล้วมีเลือดนี่โอ้โหโอกาสโดนจับแพ้นี่มีสูงครับ เขาชกเป็นกีฬาครับถ้ามันอันตรายเนี่ย ดูแล้วอันตรายก็ยุติการชกง่ายๆนะครับ ยังใจดีครับให้ชกต่อครับ เพชรทนงเดินเข้าหาครับตอนนี้นี่ทางด้านของโจนี่แตกบริเวณคิ้วซ้ายนะครับ นี่ครับ ขวาอีกดอกครับ พยายามสาวหมัดครับทางด้านของโจ จับในโดนเหวี่ยงนี่ครับบิดแล้วก็กระโดดแทงเข่าอีกทีครับ เน้นหมัดแล้วครับโจเน้นหมัดแล้วครับตอนนี้ อาวุธอื่นสู้แล้วลำบากครับต้องหมัดแล้วครับ จับใน เราเอาไงต่อครับกรรมการ ห้ามสักก่อนครับหมดยกครับหมดยกที่2เริ่มต้นยกที่3เลยครับเร็วๆรัวๆ เกี่ยวแล้วครับนะหัวซ้าย เริ่มเดินครับเริ่มเดินเร็วขึ้นแล้วครับสำหรับทางด้านของเพชรทนง ขยับจะออกนี่ทางด้านโจนี่ก็ สปินตัวหนีไปครับ ฉีกออกซ้ายทีขวาทีครับโดนซ้ายอีกแล้ว ทางด้านของเพชรทนงพยายามจะ ค่อยๆเดินไล่ครับเดินกดดันไปเรื่อยครับส่วนโจนี่เน้นนะครับมีลูกถีบลูกหมัดนะครับมีหมัด ถีบอีกแล้วครับถีบหาจังหวะหาระยะครับแล้วก็สาวหมัดยังไม่โดนนะครับ นี่ครับโดนขวาจับในจับเสร็จแล้วไงต่อนี่ครับเหวี่ยงล้มเลยครับกิ้งเข้าเบ้า โอ้โห เหลี่ยมก็ดีจริงๆครับเดินเลยครับเดินเข้าหาแล้วครับคราวนี้เสียบเข่าอีกทีครับจับในโอ้ยวีฟันศอกขวา จับแล้วตีครับเด้งตีโอ้นักกู้ยังล้มครับว่าล้มบ่อยๆนี่ไม่ดีนะครับล้มบ่อยๆนี่ ส่งผลต่อเรี่ยวแรงเหมือนกันนะครับแม่กระจับเลยครับแม่เรียกว่าเป็นสงครามเข่าเต็มตัวครับกระชากแล้วไงต่อลากมา แล้วเสียบโอ้โหยัดเข่าไปเลยครับเสียบไปอีกทีครับ บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ยังไงต่อเสียบครับโอ้เด้งตีเลยเด้งอีกทีครับ แม่เด้งเข่าลักษณะนี้คือโถมทั้งตัวนะครับ บิดล้มครับแล้วก็นี่ครับ เสียบเข่าเข้าไปเต็มกลางหลังเลยครับโอ้โห ชักตูดหนักแล้วครับชักไม่อยากลุกแล้วครับ สำหรับโจ จับในกระโดดเสียบไปครับโอ้นี่ครับหล่นไปอีกแล้วครับ ล้มนี่น่าจะ 6-7 ครั้งแล้วครับโจชักเมื่อยนะครับชักไม่อยากลุกแล้ว จับในครับ เสียบไปครับบิดมาบิดแล้วก็นี่ครับฟันศอกขวาโอ้โห พังงะเลยครับโจ ยังไหวครับเอาสู้ต่อ จับในครับตีโอ้กันเน้นในเนี่ยอุ้ยนี่ครับปิดเบรกด้วยศอกขวาอีกแล้วครับโอ้ยคาราวะฮ่องเต้ครับโกงโค้งเลยครับทางด้านของโจ แม่ไหวไหมครับกรรมการนับครับเหมือนจะสู้นะครับโจ กรรมการเอาไงครับเอาเบรกเกมครับไม่น่าจะเป็นแผลแตกอีกแล้วครับ ลากมาให้แพทย์สนามดูอีกแล้วครับ จังหวะนะครับนี่ครับโอ้แกบินตีนะครับโถมทั้งตัวนะครับโอ้หนักแรงพอสมควรครับแล้วนี่ครับปิดเบรกสวยงามมากครับด้วยนี่ครับศอกขวา โอ้โหเน้นๆเนื้อๆครับก้งโค้งเลยครับนี่ครับศอกเต็มๆก้งโค้งคาราวะฮ่องเต้ครับเอาเรียบร้อยครับ กรรมการนี่ยุติการชกแล้วครับแพทย์สนามไม่ยอมให้ชกต่อนะครับ เพชรทนงเพชรเฟอร์กัสครับหรือในตอนนั้นเป็นเพชรทนงศิษย์อครับ เป็นฝ่ายเอาชนะ TKO ไปแบบสวยงามครับกรรมการก็ยุติการชกครับให้ชนะน็อกไปในยกที่3นะครับ ก็เรียกว่าเด็ดขาดและสวยงามจริงครับสำหรับลูกทำของเพชรทนง รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับอย่าลืมแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเราก็ยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ